สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม Laws coins garden ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ครับผม วันนี้มีเหรียญมาให้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับผม เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผม เป็นเหรียญทรงอาร์มนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าครับผม หรือว่าเนื้อนิกเกิลนะครับนี่ครับ เหรียญนี้นะครับ เราอาจจะพบเจอบ่อยนะครับ ที่เป็นพระบรมรูปและก็ทรงนี้ด้านหน้านะครับ แต่ว่าดูนี่ครับผม ด้านหลังครับผม เป็นตากาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับ กระทรวงมหาดไทยได้จัดสร้างเป็นอีกตาหนึ่งนะครับ ท่านดูดีๆนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ที่น่าสนใจและน่าติดตามนะครับ วาระนี้นะครับผม พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับผม เพื่อเฉลิมฉลองในวันครบรอบนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับผม สร้างประมาณ 10,000 เหรียญนะครับ เหรียญนี้ไม่ได้เปิดให้สั่งจองทั่วไปนะครับ เฉลิมพระเกียรติพระองค์ โดยการแจกนะครับ กับแขกผู้มีเกียรตินะครับ ที่ไปร่วมงานนะครับ ในพิธีนะครับผม ในพิธีนะครับ พบเจอน้อยนะครับผม ตากาญจนาภิเษกนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้แล้วก็เหรียญทรงนี้นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดตาสามตาสัญลักษณ์นะครับผม เพราะฉะนั้นท่านใดมีศึกษาให้ดีนะครับ ก่อนจะสะสมซื้อขายนะครับ ราคานี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาแพงกว่าที่มหาดไทยออกแน่นอนนะครับผม นี่ครับ สวยงามจริงๆครับ เงางามวับๆเลยครับ ตากาญจนาภิเษกครับผม เหรียญแท้นะครับผมนี่ครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ สวยงามมากครับผม ครับ สำหรับวันนี้ก็มีเหรียญมาให้ชมนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณครับ